ผมเชื่อว่าเราทุกคนล้วนมีงานอดิเรกที่ชอบทำในยามว่าง สะสมสิ่งของที่เราชอบตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อเราอายุมากขึ้น ก็อยากจะตอบสนองความต้องการด้วยการซื้อมาไว้ในครอบครอง แม้มันจะเป็นเพียงการตั้งโชว์บนชั้นวางของก็ตาม มันเป็นสิ่งที่เติมเต็มความรู้สึกของเราอย่างมาก แต่นั่นคงไม่ใช่สิ่งที่เติมเต็มหัวใจของชายคนนี้กับ MindSample วันนี้ครับ ฆาตกรต่อเนื่องที่เก็บสะสมชิ้นส่วนของเหยื่อที่ถูกฆ่ากว่า 10 รายในห้องพักกับชายคนนี้ที่มีชื่อว่า Jeffrey Dahmer เจฟฟรีย์ดาห์เมอร์เกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 1960 ในครอบครัวที่ร่ำรวยและมีการศึกษา ผมจะขอเรียกเขาสั้นๆว่าเจฟนะครับ เจฟเติบโตมาพร้อมกับมารดาที่มีอาการฮิสทีเรีย มาถึงตรงนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าฮิสทีเรียคืออะไร ฮิสทีเรียคืออาการควบคุมความวิตกกังวลของตัวเองไม่ค่อยได้ รวมถึงความสามารถในการควบคุมพฤติกรรมของตนเอง ก็ทำได้ไม่ดีเท่ากับคนปกติส่วนพ่อมีอาชีพเป็นนักเคมี ซึ่งยุ่งอยู่กับการวิจัยจนไม่ได้ใส่ใจครอบครัว เมื่ออายุได้ 4 ปี เจฟเอาศพของสัตว์เล็กๆ มาละลายด้วยกรดหรือดองด้วยฟอร์มาลีน พ่อของเจฟชอบในการสะสมกระดูกและชิ้นส่วนของสัตว์ จึงทำให้เจฟชอบเล่นโครงกระดูกแทนการเล่นตัวต่อพลาสติก จนกระทั่งเขาเก็บความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นในร่างกายมนุษย์ไม่ไหว เจฟลงมือฆ่าเหยื่อรายแรกเมื่อปี 1978 ขณะที่เขานั้นมีอายุได้เพียง 18 ปี เหยื่อรายแรกของเขาเป็นหนุ่มโบกรถวัย 18 ปีที่ชื่อสตีเวน ฮิกส์ เขาลงมือฆ่าเหยื่อที่บ้านพ่อแม่ของเขาและชำแหละศพเป็นชิ้นๆ ยัดใส่ลงในถุงดำ แล้วขับรถนำไปทิ้งที่โรงขยะไม่ไกลจากบ้าน ซึ่งณขณะนั้นพ่อกับแม่ของเขาได้หย่าร้างและปล่อยให้เจฟอยู่คนเดียว เขาก่อเหตุฆ่าเหยื่อไปถึง 6 ราย จนกระทั่งในปี 1990 การทดลองอยากเปลี่ยนคนให้เป็นซอมบี้ของเขาก็ได้เริ่มขึ้น เหยื่อของเขามีชื่อว่าคุณาลักษ์สินทสมพล เป็นหนุ่มเชื้อชาติลาว หลบหนีออกจากอพาร์ตเมนต์ของเจฟได้ เจฟวางยานอนหลับคุณาลักษ์หนุ่มวัย 14 ปี ก่อนร่วมเพศกับเขา จากนั้นใช้สว่านเจาะกะโหลกศีรษะของเหยื่อที่นอนสลบด้วยฤทธิ์ยานอนหลับและเทเกลือลงไปในรูกะโหลก ชาวบ้านที่เห็นคุณาลักษ์วิ่งอยู่กลางถนนก็แจ้งตำรวจ เมื่อเจฟกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์เขาชี้แจงกับตำรวจทั้ง 3 นายว่าเขากับคุณาลักษ์เป็นแฟนกัน ซึ่งขณะนั้นคุณาลักษ์อยู่ในสภาพที่ไม่สามารถจะตอบโต้อะไรได้ ตำรวจจึงเชื่อและกลับไป ซึ่งก็เป็นไปอย่างที่เพื่อนๆคิดครับ เจฟได้ลงมือฆ่าคุณาลักษ์อย่างโหดเหี้ยม เจฟลงมือฆ่าเหยื่อไปถึง 17 ราย ร่างของเหยื่อส่วนใหญ่จะถูกตัดออกเป็นชิ้นๆ ราดด้วยน้ำกรดและน้ำยาเคมี เนื้อถูกย่อยสลาย ก่อนที่จะทิ้งเศษลงในชักโครกในห้องพักของเขา บ้างก็ถูกนำเอาไปทำสเต็กกิน จนกระทั่งเหยื่อรายสุดท้ายในเดือนกรกฎาคมปี 1991 เจฟถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 957 ปี ที่เป็นเช่นนั้นเพราะโอไฮโอยกเลิกการลงโทษโดยการประหาร ขณะที่เขาติดคุกได้เพียงแค่ 3 ปีในวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 1994 จะว่าด้วยเวรกรรมที่เขาก่อไว้ หรืออะไรดลบันดาลใจให้เพื่อนนักโทษของเขาทำร้ายนักโทษชาย Jeffrey Dahmer ขณะที่กำลังทำความสะอาดห้องน้ำ เขาถูกแท่งเหล็กที่ถอดจากเครื่องออกกำลังกายพุ่งเข้ามาหา มันทิ่มเข้าไปที่กะโหลกศีรษะอย่างเต็มแรง ทำให้ Jeffrey Dahmer เสียชีวิตคาที่ ปิดฉากฆาตกรต่อเนื่องที่สร้างความหวาดกลัวให้ชาวอเมริกันเป็นอย่างมาก
I hope you can deal with what you've done. Jeffrey, I hate you!
One after another, the relatives of his victims poured out the pain and grief they had suffered at the hands of Jeffrey Dahmer.
ครั้งหน้า MindSample จะพาเพื่อนๆไปพบกับฆาตกรคนไหน ต้องคอยติดตามกันให้ดีนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ